อันนะเอ้
Happy birthday
ย โอ้ยทำไมไม่เสียบอู้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
Happy birthday
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆตูดตูดอันนะเสียบที่มันเสียบไปแล้วดูดิมันจะพุ่งเลยเฮ้ยเสียบเลนปะนะอันนะเห็นอีจีนี้
มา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 อีกทีเอา
เออ
มามาถอดอันนี้จะไหม
อะไร
อันนะอันนะ
อ่าทำยังไงลูก
เสียบ มันเสียบแล้วอันนะเสียบล่างพี่วันนี้ขอเสียบ ตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ยเมื่อไหร่จะพุ่ง
อันนี้ปังเลยทุกคน
เมื่อไหร่จะพุ่งวะอันนะเสียบ
ปัง
อันนะเสียบ บอกว่าให้เสียบ เสียบได้ปะอืมพี่ขอเสียบล่าง
ลำตัวตีลำตัวตี
มันน่าจะได้นะอันนั้นเสียบ เสียบตรงนี้ อันนั้นเสียบตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่
อืม หมดแล้ว
อืมหาก่อนแป๊บนึงนะอันนะ
อันนัตีไตอันนัตีไต
อุ้ยยังโอ้ย Happy birthday
ตกใจหมดเลย แล้วอะไรกันเนี่ย
เอาจอสลัดมาที่มันจะดัน
เอาออก เอาออก
เออ
เอาออก
สนุกอ่ะ
เอาออก เอาออก
เอาไว้มันเกิดเลยนะเนี่ย เออ